ขบวนการแห่งแสง มาสค์แมน
光戦隊マスクマン。
supersentaiseries ลำดับที่ สิบเอ็ด ซึ่งอาตะซันจูโร่ผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์และมีความสามารถด้านวรยุทธ์ได้ทำการค้นหาบุคคลที่มีวรยุทธ์เพื่อมาฝึกพลังออร่าเพื่อที่จะใช้พลังออร่าในการปกป้องโลกโดยหัวหน้าซึ่งอาตะนั้นได้ตั้งชมรมขับรถขึ้นมาบังหน้าแต่ที่จริงเขากำลังค้นคว้าพลังออร่าและเลือกคนที่มีความสามารถ ห้า คนเพื่อที่จะมาเป็นมาร์คแมนประกอบไปด้วยทาเครุเรดมาร์คหัวหน้าทีมมาร์คแมนมีอาชีพเป็นนักขับรถ เอฟ วัน มีความสามารถด้านการแข่งรถและคาราเต้
レッドマスク。
เคนตะ แบล็กมาร์ครองหัวหน้าทีมมาร์คแมนชายหนุ่มผู้มีวิชากังฟูอันแข็งแกร่งและมักแพ้ผู้หญิงเสมอ
ブラックマスク。
อากิระ บลูมาร์คเด็กหนุ่มที่มีวิชามวยจีนและวูซูมีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม
ブルーマスク。
ฮารุกะ เยลโลมาสสาวห้าวหน้าหมวยเกิดในครอบครัวตระกูลนินจามีความสามารถต่อสู้ด้วยวิชานินจา
イエローマスク。
โมโมโกะ พิงค์มาร์คสาวหน้าหวานที่ถนัดวิชาไทเก๊ก
ピンクマスク。
มาสแมนได้ต่อสู้กับจักรวรรดิใต้พิภพทิวจักรวรรดิใต้พิภพที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนต้องการยึดครองโลกเพื่อให้คนของอาณาจักรทิวอาศัยอยู่บนพื้นโลกได้มาสแมนมีหุ่นยนต์ชื่อว่าเกรทไฟรวมร่างจากยานห้าลำ
ファイナルオーラーバースト。
โดยปกติแล้วยานทั้งห้าลำของมาสแมนจะถูกเก็บอยู่ในยานเทอร์โบลันเชอร์ยานรบบินได้ของมาสแมนมาสแมนฉายในญี่ปุ่นตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอนเกรทไฟหุ่นยนต์ประจำขบวนการมาสแมน
完成グレートファイブ。
เกรทไฟหุ่นยนต์ประจำขบวนการมาสแมนรวมร่างจากยานห้าลำประกอบไปด้วยมาสกี้ไฟเตอร์ยานรบรูปแบบเครื่องบินความเร็วสูงของเลสมาร์คประกอบเป็นส่วนเกราะหน้าอกและหัว
マスキーファイター発進。
มาสกี้ดิลยานรบรูปแบบคล้ายรถสว่านของแบล็กมาร์คประกอบเป็นส่วนลำตัวและโคนขา
マスキードリル発進。
มาสกี้แทงยานรบรูปแบบรถถังของบลูมาร์คประกอบเป็นส่วนขาและเท้า
マスキータンク発進。
มาสกี้เจ็ตยานรบรูปแบบเครื่องบินรบของเยลโลมาสประกอบร่างเป็นแขนซ้าย
マスキージェット発進。
มาสกี้ไจโรยานรบรูปแบบเฮลิคอปเตอร์ของพิงค์มาร์คประกอบเป็นส่วนแขนขวา
マスキージャイロ発進。
โดยปกติแล้วยานทั้งห้าลำของมาสแมนจะถูกเก็บอยู่ในยานเทอร์โบลันเชอร์ยานรบบินได้ของมาสแมน
ターボランジャー発進。
โดยปกติแล้วเกรทไฟมีอาวุธให้ใช้หลากหลายแต่ท่าไม้ตายของพวกเขาคือ Final Aura Blast ไปชมการเผด็จศึกของเกรทไฟกันเลย
ファイナルオーラーバースト。
และเกรทไฟยังนับเป็นหุ่นตัวแรกที่เกิดจากการรวมร่างของยานห้าลำ ช็อตบอมเบอร์ ปืนใหญ่ประจำขบวนการมาสค์แมน
ショットボンバー。
ช็อตบอมเบอร์ ปืนใหญ่ประจำขบวนการมาสค์แมน คือปืนใหญ่ที่ถูกเรียกออกมาเพื่อจัดการเหล่าปีศาจร้าย ช็อตบอมเบอร์เป็นปืนใหญ่ที่ใช้พลังออร่าในการยิงศัตรู ดังนั้นในตอนที่มาสค์แมนยังมีพลังออร่าไม่ถึงขั้น จะไม่มีการเรียกช็อตบอมเบอร์ออกมาใช้งาน และเนื่องจากปืนใหญ่ช็อตบอมเบอร์เกิดจากการชาร์จพลังออร่าทำให้ก่อนที่จะยิงศัตรูจำเป็นต้องชาร์จพลังเสียก่อน ไปดูการยิงช็อตบอมเบอร์กันสักนิด
ショットボンバー。クロスターゲット発射。
Galaxy Robo หุ่นยนต์ตัวที่สองประจำขบวนการ มาสค์แมน
ギャラクシーチェンジ。
Galaxy Robo หุ่นยนต์ตัวที่สองของขบวนการ มาสค์แมน คือหุ่นที่เข้ามาเสริมทัพให้กับขบวนการ มาสค์แมน ในตอนที่หุ่นเกรทไฟถูกยึดไปโดยพวกทิว เดิมทีแล้ว Galaxy Robo เป็นผลงานของดร.อากิระ ยามากาตะ โดยใช้แนวคิดของพลังออร่า แต่เป็นหุ่นที่มีความสามารถสร้างออร่าด้วยตัวเองแทนที่จะดึงพลังออร่าจากนักรบอย่างเกรทไฟอย่างที่ดร.ซึงาตะคิด แต่เนื่องจากเกิดเหตุฟ้าผ่าทำให้ระบบออร่าของหุ่น Galaxy Robo มีปัญหา และเป็นเหตุให้ดร.อากิระ ยามากาตะเสียชีวิต และในตอนที่มาสค์แมนมาตามหาหุ่น Galaxy Robo หลังจากที่สูญเสียหุ่น Great Five ไปที่หลุมศพดร.ยามากาตะทำให้หุ่น Galaxy Robo สัมผัสได้ถึงพลังออร่าก่อนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และได้รับความช่วยเหลือจากเหล่ามาสค์แมนทำให้ระบบออร่าของหุ่น Galaxy Robo กลับมาปกติอีกครั้ง โดยหุ่น Galaxy Robo จะถูกแปลงร่างมาจากแรง Galaxy ยานในรูปแบบรถบรรทุกพ่วงขนาดยักษ์
ランドギャラクシー発進。
ส่วนหัวลากจะแปลงเป็นลำตัวแขนและหัว ส่วนคอนเทนเนอร์จะแปลงเป็นส่วนขาของหุ่น Galaxy Robo มีอาวุธให้ใช้หลากหลาย แต่ที่ใช้บ่อยก็คงจะเป็นหมัดเหล็กออร่า Galaxy ไปชมการเผด็จศึกของหุ่น Galaxy Robo กันสักนิด
鉄拳オーラギャラクシー。
เจ็ตแคนนอน ปืนใหญ่กระบอกที่สองของขบวนการมาสค์แมน
ジェットカノン。
เจ็ตแคนนอน ปืนใหญ่กระบอกที่สองของขบวนการมาสค์แมน คือปืนใหญ่ที่ถูกสร้างมาเพื่อทดแทนช็อตบอมเบอร์ที่เกิดพังไประหว่างการต่อสู้กับพวกทิวบ์โดยปืนใหญ่เจ็ตแคนนอนนั้นยังเป็นปืนใหญ่ที่ใช้พลังออร่าเช่นเดียวกับช็อตบอมเบอร์จึงทำให้ยังต้องมีการชาร์จพลังเหมือนกัน โดยเจ็ตแคนนอนนั้นมีสองโหมดให้ใช้งาน หนึ่ง โหมดยานพาหนะ เป็นยานพาหนะบินได้ บังคับโดยเลสมาร์ค
ジェットカノン。
สอง โหมดปืนใหญ่ เมื่อรวมพลังมาสค์แมนทั้ง ห้า คนจะสามารถยิงปืนพลังงานออกไปได้ ไปดูการเผด็จศึกศัตรูด้วย jet cannon กันสักนิด
クロスターゲットメディテーション発射。
และนี่นับเป็นขบวนการแรกที่มีปืนใหญ่ท่าไม้ตายถึง สอง กระบอก และเป็นปืนใหญ่กระบอกแรกที่สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดยานพาหนะได้ เอ็กซ์ วัน Mark นักสู้คนที่ หก ของขบวนการ Marksman
エックスワンマスク。
เอ็กซ์ วัน Mark นักสู้คนที่ หก ของขบวนการ Marksman คือนักสู้ที่ปรากฏตัวเพื่อช่วยเหลือ Marksman ในตอนที่ สามสิบเก้า เอ็กซ์ วัน Mark เกิดจากการแปลงร่างของอสึกะเรียว รุ่นพี่ของเหล่า Marksman ผู้ที่เข้าร่วมโปรเจกต์ M เพื่อที่จะกลายเป็น Marksman ก่อนที่จะถอนตัวเนื่องจากแฟนสาวของเขาถูกพวกทิวเล่นงาน ไปดูการต่อสู้ของ เอ็กซ์ วัน Mark กันสักนิดโดย เอ็กซ์ วัน Mark ไม่นับเป็นนักสู้คนที่ หก คนแรกของขบวนการเซนไต เนื่องจาก เอ็กซ์ วัน Mark มีการแปลงร่างเพียงแค่ตอน สามสิบเก้า เพียงแค่ตอนเดียวก่อนที่จะหมดพลังไม่สามารถแปลงร่างได้อีก Yellow Mask นินจาหญิงคนแรกของขบวนการเซนไต
イエローマスク。
Yellow Mask นินจาหญิงคนแรกของขบวนการเซนไต โดยเธอคือนักสู้คนที่สี่ของขบวนการ Marksman ฮารุกะสาวหน้าหมวย เนื่องจากเธอเกิดในครอบครัวนินจา ทำให้เธอถูกฝึกนินจามาตั้งแต่เด็กจนมีความสามารถทางด้านนินจาติดตัว ไปดูวิชานินจาของเธอกันสักนิดและในเรื่องโชว์ซูเปอร์ฮีโร่ไทเซน เธอได้มีโอกาสเข้าร่วมในทีมนินจา ก่อนที่จะแพ้ให้กับทีมผู้สูงอายุของคาเมนไรเดอร์และซูเปอร์เซนไต เรดมาร์คและมิโอะ คู่รักเซนไตและฝ่ายร้าย คู่แรกของขบวนการเซนไต
レッドマスク。
เรดมาร์คและมิโอะ คู่รักที่เกิดจากฝั่งดีและฝั่งร้ายของขบวนการเซนไต เดิมทีแล้วมิโอะนั้นคือเจ้าหญิงอีอาว เจ้าหญิงแห่งเผ่าทิว ที่ถูกส่งมายังพื้นโลกเพื่อเป็น spy แต่ในตอนที่เธอโผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำ เธอเกือบทำให้ทาเครุหรือเลสมาร์คเกือบที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ชนเธอ ทำให้เธอแนะนำตัวไปว่าชื่อมิโอะ และทำให้เธอตกหลุมรักทาเครุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่เนื่องจากตอนที่หนึ่งเธอต้องการเตือนทาเครุเกี่ยวกับการลุกลามของเผ่าทิวทำให้เธอโดนจับกุมและถูกแช่แข็งในเวลาต่อมา และในตอนที่ สี่สิบเก้า เธอได้ถูกทาเครุช่วยไว้จากการถูกแช่แข็งแต่ในตอนสุดท้ายนั้น เนื่องจากเธอต้องการฟื้นฟูอาณาจักรใต้ดิน ทำให้เธอต้องแยกทางกับทาเครุ
さようなら。
さようなら。
และนี่นับเป็นหนึ่งคู่รักที่หลายคนจดจำ
micehouse จะพาไปสู่โลกสนุกที่ไม่มีวันเก่าทั้งเก็บฮีโร่รวมไว้ให้เธอเธออย่าลืม subscribe มากับเรา micehouse แหล่งรวมชาวฮีโร่